เอาแตงโมปลาแห้งออกมาเลยนะคะ
อ่ามาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อ่าตั้งเลยค่ะ ทีนี้ถ้าตั้งอย่างนี้เราจะหันยังไง อ่าได้ได้ได้อยู่อ่ะกล้องต้องถ่ายตรงนี้ใช่ไหมตั้งนี่ก็ได้ค่ะ เอามุฟไปที่หนึ่ง
ทางไหน
ผ่าแตงอาเล้งมาผ่าลีน่ามาผ่าแตงให้หน่อยใครว่าง
มาไหม
ผ่าแตงให้หน่อยนะคะ ตรงนี้ อันนี้นะคะเป็นแต่เราจะสาธิตวิธีการทำแตงโมปลาแห้งนะคะ เมนูที่ขายดีมากๆนะคะ แล้วก็
ไม่ได้
เราจะเราจะเอาเข้าในห้างในเร็วๆนี้นะคะ อ่าส่วนผสมของเรานะคะ แตงโมปลาแห้งจะมีอันไหนคืออ่ะเมื่อเช้าเด็กเตรียมไว้ให้แล้วใช่ไหม
ตรงตรงนี้ก็ได้
อันนี้เป็นปลานะคะ เป็นเนื้อปลาที่เราอบไว้แล้วเมื่อเช้าที่เช้าวิ่งเข้ามาอบเมื่อเช้า ปลาช่อนแห้งปลาสลิดแห้งปลาอะไรก็ได้ที่มีกลิ่นหอมนะคะ อบ เราไม่ใช้การทอดเราใช้อบแล้วก็มาตำให้ละให้ละเอียดนะคะอ่าผสมกันมีกุ้งแห้งเพิ่มสีสันนิดนึงนะคะบดละเอียด แล้วก็มีหอมเจียวนะคะ มีหอมเจียว มีเกลือมีน้ำตาลนะคะไม่ อ่าจุดไฟเลยค่ะ จุดไฟเลยค่ะไอ้ใครผู้ช่วยหน่อยค่ะ จุดจุดไฟให้หน่อย ไฟไม่ติดติดไฟให้หน่อยค่ะ
ภาค ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลไฟไม่ติด ติดเตา
มีเป็นชาม
ปลั๊กเสียบหมดหรือยัง มัน ติดแล้วได้ยินเสียง
อ่า เดี๋ยวเตรียมนะคะ
ติดไหมคะ
ติดไหมคะ
ฮัลโหลค่ะ
ไฟอันนี้มาไหม ไม่เป็นไรค่ะ ไฟไม่ติดไม่เป็นไร ทุกอย่างเราทำไว้แล้วนะคะ ไฟ อ่า นะคะ หอมเจียวนะคะ เดี๋ยวเราใส่ไปเลย ไม่เป็นไรค่ะ อ่า ได้ได้ ขอไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนไม่ต้อง เราทอดเราเจียวไว้แล้ว เครื่องปรุงนะคะ ปลาแห้งตำบดละเอียดนะคะ ลงไปแล้วนะคะ กุ้งแห้ง อบนะคะบดละเอียด ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ อ่า น้ำตาล เกลือนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้เกลือนิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เกลือเราขอแค่นิดสองช้อนพอ นะคะ น้ำตาลทราย อ่า ชอบหวานใส่หวานมากหวานน้อยเอากลางๆแล้วกันนะคะ สอง สามนะคะ อ่า ทุกอย่างเครื่องปรุงผสมรวมกันนะคะ วันนี้เราไม่ได้เจียวหอมตอนนี้เพราะว่าเร่งรีบนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทัน เอาพัดลมมาเป่าให้หน่อยไหมคะ ขอน้ำตาลอีกนิด ความหวานตามที่เราชอบนะคะ อ่าค่ะ เดี๋ยวเรา อ่า ไฟอ่อนๆนะคะ ไม่ต้องแรงนะคะ อ่ะ โอ้ขอพัดลมหน่อยค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ
ฮัลโหล โอเคค่ะ
อ่าขอน้ำตาลอีกนิดนึง
งั้น
โอเคแล้วค่ะ ปลาแห้งนะคะ
พัดลม
อันนี้ของเราผสม หอมกลิ่นหอมเริ่มมาแล้วนะคะอ้าวเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ น้องเปิดฝาเลยค่ะ ลูกค้าเข้าแถวมารับได้เลยนะคะเออแจกดีกว่า
ค่ะ ค่ะใครอยากชิมนะคะเดี๋ยวสักครู่ค่ะ
น้องๆอ่ะไม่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 รู้ดีกว่า เอาแจกเลยค่ะ
อ่า
ตักใส่แล้วแจกเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปจัด โอเคต้องเปิดฝาก่อนนะคะเทใส่ตักใส่นะคะ
เอาช้อนมาค่ะ
อันนี้น้ำค่ะ
อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวเราชิมก่อน อืม
เปิดวางไว้เลย
หอมเดียวมาค่ะ หอมเจียมเทใส่เลยค่ะ พัดลมพัดลมหน่อยค่ะ ร้อน
มีพัดลมไหมคะเจ้าหน้าที่ช่วยดูพัดลมให้นิดนึงนะคะด้านหน้า
อ่ะเทใส่เลยค่ะ หอมเจียวนะคะ เพิ่มความหอม เดี๋ยวแจกเสิร์ฟ อันนี้คือเบรกเราก่อนกลับนะคะ อ่าเจ้าหน้าที่ตักใส่นะคะแล้วเสิร์ฟได้เลยนะคะ อ่าเลยค่ะทำเวลาหน่อยค่ะเขาจะกลับกันแล้วนะคะทำเวลาหน่อยนะคะเตรียมเลยค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ แจกได้เลยนะคะอ่ะคนเปิดก็เปิดคนแจกก็แจกค่ะตักใส่แล้วแจกได้เลยนะคะขอทีมงานหน่อยค่ะขอทีมงานมาช่วยหน่อยค่ะตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ อ่ะเปิดเปิดพัดลมตรงนี้เลยค่ะจ่อเลยค่ะ
นิ้วตัก
แมลงมาเยอะแล้วมันหอมอ่ะ ตักแจกเลยค่ะตักคนแจกแจกเลยค่ะฝาไม่ต้องปิดนะคะอ่ะตักตักใส่เลยค่ะเอาช้อน
เปิดเลย
โรยนิดเดียวค่ะอ่าโรยนิดเดียวค่ะ โอเคค่ะพอแล้วค่ะอ้าวโอเคค่ะพอแล้วค่ะโอเคค่ะแจกเลยค่ะเอาจานมาค่ะ เอาถาดมาค่ะ เอาถาดมาค่ะ
ลองชิมนะคะ
ค่ะแถวหน้าไปแถวแถวไปเลยนะคะ ตักแจกเลยค่ะ อ่านะคะ อ่าแจกได้เลยค่ะ แตงโมนะคะเป็นผลไม้ที่น้ำเยอะน้ำเยอะแล้วความหวานไม่ได้สูงเหมือนเมลอนเหมือนผลไม้อื่นๆนะคะเวลาเราเราทำเครื่องปรุงกับแตงโมค่ะถ้ามีเกลือเข้ามาเนี่ยมันจะช่วยตัดความหวานอ่าตัด
หยิบเลย
ตัดกับความจืดถ้าเราเจอแตงโมที่จืดไม่อร่อยถ้าเราโรยเกลือหรือเกลือชมพูเข้าไปจะทำให้แตงโมหวานขึ้นนะคะ อ่าเบรกรอบสุดท้ายของเรานะคะก่อนกลับ อ่าเชิญชิมระหว่างนี้ใครมีคำถามถามได้อีกนะคะ ค่ะ กี่แก้วคะครบไหมอ่าอ่าโอเคค่ะ เฟิร์นช่วยหน่อยค่ะเอาแตงโมออกมาค่ะเอาแตงโมออกมาค่ะทำเวลาหน่อยค่ะรถจะออกแล้ว วันนี้เรามีเวลาน้อยมากนะคะนิชาพูดไม่ได้เยอะมากนะคะ จริงๆอยากถ่ายทอดที่สิ่งที่พูดมาค่ะไม่ได้ไม่ได้ยกยอตัวเองแต่อยากให้ให้กำลังใจสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรอะค่ะ เราไม่ไหลลื่นไปตามเหตุการณ์นั้นๆไปตามสภาวะนั้นๆนะคะเราต้องไฟท์กับมันค่ะเราต้องต่อสู้ไม่รู้อะไรไปหามานิชาตอนที่จะเอาแตงโมเข้าห้างใหม่ๆอะ แต่งตัวเกษตรกรใส่หม้อห้อมใส่อะไรที่เป็น คือเป็นบ้านๆของเราอะค่ะแต่มีความกล้าและบ้าพอสมควรที่เราจะกล้าเข้าไปหาเขาเราอยากขายเข้าห้างเราก็ต้องหิ้วแตงโมของเราไปห้างแล้วบอกเขาด้วยความจริงใจว่าเรามีแตงโมแบบไหนเราปลูกแตงโมแบบไหนทำอะไรอยู่ไม่ต้องสนใจว่ากระบวนการมันจะยุ่งยากแค่ไหนอะไรยังไงไม่สนใจเราเอาทุกอย่างที่เรามีเอกสารอะไรที่เรามีแตงโมเราดียังไงไปผ่าไปให้เขาชิมไปบอกเขาตรงๆ ห้างเขาจะรู้ค่ะไม่ต้องเนี้ยบไม่ต้องรอให้เนี้ยบก่อนแล้วไปทำไม่ต้องรอให้พร้อมก่อนแล้วไปทำมีอะไรไปเล่าเขาฟังเรามีข้าวแบบไหนแล้วทำอะไรอย่าทำที่เหมือนเหมือนกันสรรหาพันธุ์ข้าวใหม่ๆชื่นชมพี่คนเมื่อกี้สรรหาพันธุ์ข้าวใหม่ๆทำพื้นที่เราไม่ว่าท้องนาเราจะอยู่ในช่องในหลืบตรงไหนสร้างมันขึ้นมาสร้างมูลค่ามันขึ้นมาได้เคยเห็นข้าวนาข้าวเจ็ดสีไหมคะ มีนาข้าวเจ็ดสีโชว์ไหมคะ คุณเคยได้ยินข่าวนาข้าวเจ็ดสีไหมคะแม่งไม่ต้องถึงเจ็ดสีแล้วค่ะสามสีก็ว้าวแล้วค่ะปลูกนาข้าวสามสีห้าสีเจ็ดสีแล้วเอากล้องมาตั้งทุกคนมีมือถือใช่ไหมคะเอากล้องมาตั้งแล้วจ่อทุกวันวันนี้ทำอะไรวันนี้ไปไถนาวันนี้ไปไปซอยวันนี้ไปถากหญ้าวันนี้ไปหว่านกล้าวันนี้ฉันทำอะไรจับกล้องขึ้นมาถ่ายแล้วก็ลงโซเชียลให้เขาเห็นกระบวนการของเราทุกอย่างทำด้วยความเรียวและความจริงใจแต่งตัวให้มี character การแต่งตัวมี character สำคัญมากนะคะการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์วันนี้เจอเรา สไตล์หนึ่งวันนี้มาเจออีกสไตล์หนึ่งจำไม่ได้แล้วเหมือน เอ ไอ ตอนนี้ใครทำ TikTok บ้างคะ ใครทำ TikTok บ้างแล้วรู้ใช่ไหมคะว่า เอ ไอ มันจับ รู้ไหมคะ เอ ไอ การไลฟ์ในช่อง TikTok ใครเคยไลฟ์ใน TikTok คะ ใครเคยไลฟ์ใน TikTok ใครทำคลิปวิดีโอลง TikTok บ้างคะ แล้วคุณรู้ไหมคะว่า เอ ไอ มันจับอะไรบ้าง เอ ไอ จับอะไรบ้างทุกวัน character ต้องเหมือนเดิมถ้าวันนี้แต่งตัวแบบนี้ใส่หมวกแบบนี้แล้วพรุ่งนี้มาอีกแบบหนึ่งมะรืนนี้มาอีกแบบหนึ่ง เอ ไอ ไม่จับให้ถูกไหมคะเจ้าหน้าที่ เอ ไอ ไม่ดึงคนให้นะคะ แต่ถ้าวันนี้ character นี้พรุ่งนี้ฉัน character นี้จะเปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรหมวกยังอยู่กางเกงยังอยู่ สีสันจะเปลี่ยนไปไม่เป็นไรแต่ character ของคุณยังอยู่และคุณขายข้าวก็คือข้าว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 ไม่ใช่วันนี้ข้าวพรุ่งนี้ส้มโอพรุ่งนี้ฝรั่งพรุ่งนี้มันฝรั่งพรุ่งนี้ต้นหอมไม่ใช่ คือขายอะไร เอ ไอ จะจับให้เรา ถ้าเราทำสิ่งนั้นอยู่ต่อเนื่อง character เดิมๆต่อเนื่องสิ่งนั้นต่อเนื่อง เอ ไอ จับให้แล้วมันจะเรียกคนเข้ามาดูคุณเป็นหมื่นเป็นแสนคนเลย โอเคไหมคะอ่าตอนนี้นิชาพูดค่าเวลาให้เฉยนะคะ เจ้าหน้าที่พร้อมเมื่อไหร่ออกได้เลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวสักครู่ค่ะคุณนิชาค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมีการกล่าวปิดนะคะแล้วก็ให้คุณกิตนะคะกล่าวขอบคุณทางฟาร์มนิดนึงนะคะขณะที่กำลังชิมนะคะแตงโมปลาย่างนะคะหลังจากที่ได้พวกเรานะคะคณะเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ชาวเกษตรกรจากจังหวัดอยุธยานะคะได้เข้ามาศึกษาดูงานในฟาร์มของเรานะคะเรารู้สึกขอบคุณและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะและหวังว่านะคะคณะเจ้าหน้าที่แล้วก็ทีมงานเกษตรกรทุกท่านนะคะจะได้รับความรู้แล้วก็ไปเพิ่มศักยภาพให้มากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยให้
อ่าค่ะ เดี๋ยวเอาแตงโมให้เจ้าหน้าที่ด้วยค่ะเมื่อกี้หายไปไหน แตงโม มี เมื่อกี้ใส่ไว้กี่ แตงโม ขอทิชชู่
มีศักยภาพในพัฒนาเกษตรกรของเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะคุณกิตนะคะ คุณกิตคุ้มดอนนะคะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ
ฮะ ค่ะได้ อันนี้ใส่ถุง
ค่ะผู้นำคณะค่ะขอเรียนเชิญกล่าวอะไรสักนิดนึงค่ะขอไมค์ด้วยค่ะ
เหลือเหรอคะ
เชิญค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับผมกิตคุ้มครนะครับก็ในนามของผู้เข้ารับการอบรมศึกษาดูงานนะครับ เป็นเกษตรกรแล้วก็เจ้าหน้าที่จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณคุณนิชานะครับแก้วสุริยานะครับ ที่มาให้ความรู้นะครับและเป็นวิทยากรเนี่ยกับการ ปลูกแตงโมนะครับก็หวังว่าจะได้แนวคิดแล้วก็ วิธีการไปปรับใช้นะครับขอให้เราตบมือ ดีนะครับ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล
ค่ะต้องขอขอบคุณคุณกิตคุ้มดอนอีกครั้งค่ะแล้วก็มีการขออนุญาตมอบของที่ระลึกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีเจ้าหน้าที่รับนิดนึงค่ะ
ค่ะโอ้ ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอเชิญขอเชิญอาจารย์อ่านถ่ายรูปเป็นเกียรติพร้อมกันด้วยค่ะ
เมลอนน่าจะหวานกรอบมากๆ ค่ะ แต่มอบแตงโมให้ด้วยค่ะ ขอแตงโมหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะทางเราก็มีของที่ระลึกมอบกลับไปเช่นเดียวกันนะคะเป็นแตงโมนะคะพรีเมียมนะคะ
กระเช้าผักตบอันนี้นะคะ เกษตรกรสามารถติดต่อมาได้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณคุณนิชาแล้วก็คุณกิตอ่ามีสองกระเช้า
ค่ะเจ้าหน้าที่ฝากให้เจ้าหน้าที่ท่านขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะและสุดท้ายให้คุณนิชากล่าวปิดนะคะ
ขอบคุณค่ะ
การศึกษาดูงานครั้งนี้อีกนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนิชาขอทิ้งท้ายทั้งหมดที่จากใจตัวเองที่อยากพูดแบบสองชั่วโมงเต็มๆแต่วันนี้เนื่องด้วยช่วงเวลาเรามีน้อยมากนะคะสิ่งที่อยากพูดอยากบอกอยากสื่อสารว่าอยากให้พวกเราอะค่ะพอเรายืนจุดนี้แล้วอะค่ะเราอยากให้เพื่อนเราอะค่ะขึ้นมายืนบ้างสำเร็จบ้างอยากจะบอกเยอะๆแต่ด้วยเวลาที่จำกัดมากๆแค่อยากฝากไว้ว่า เราอย่าเป็นแค่เกษตรกร เราจงเป็นนวัตกรเกษตรที่มีความฝันและแรงบันดาลใจที่ที่มั่นคงยิ่งใหญ่ ถ้าเรามีแรงบันดาลใจที่มากพอเรามีเป้าหมายใหญ่มากพอ อะไรที่เป็นปัญหามันจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปทุกปัญหามีทางแก้ขออย่ายอมแพ้มันเราต้องหาทางแก้ให้ได้ไม่มีอะไรหรอกค่ะที่เกิดขึ้นแล้วไม่มีทางแก้ไขเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราอยากขายข้าวให้แตกให้แตกต่างให้ได้ราคาดีมันมีกระบวนการอยู่ตอนนี้โลกโซเชียลมีเยอะแยะมากมายให้เข้าไปหาความรู้ดูอย่าเป็นแค่เกษตรกรจงเป็นนวัตกรเกษตรที่มีความมุ่งมั่นแรงบันดาลใจสูงแล้วทำมันให้สำเร็จขอให้ทุกท่านกลับไปแล้วประสบความสำเร็จในเรื่องของการปลูกข้าวหรือทำเกษตรทำอาชีพของตัวเองได้อย่างดีที่สุดนะคะแล้วถ้าใครสนใจก็กลับมาหาเราใหม่ได้นะคะติดต่อเข้ามาได้ทุกช่องทางที่ให้ไปค่ะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
อืม ค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ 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 ค่ะโอกาสหน้าคงได้ยินดีต้อนรับเหมือนเดิมอีกนะคะสุด